ชาว ราชภัฏนะครับ อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาเข้าคูหากาเบอร์สองพรรคประชาธิปัตย์นะครับ พรรคประชาธิปัตย์เบอร์สองนะครับชัยธนพัฒน์ทองใบครับ
อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อย
ครับขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวราชภัฏครับ
ตั้งแต่เวลา
ผมสองนายธนพัฒน์ทองใบผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์ เบอร์สองนะครับ เลือกพรรคประชาธิปัตย์เบอร์ยี่สิบหกครับ อย่าลืมวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาเข้าคูหากาเบอร์สอง นายธนพัฒน์ทองใบ พรรคประชาธิปัตย์ทำได้ไวทำได้จริงนะครับ นโยบายของเรา เบอร์ยี่สิบหกครับครับป้า ครับ
ขอบคุณนะคร
ขอกราบสัวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวหนองบัวทุกท่านนะครับ
บ
ผมนายธนพัฒน์ธนพัฒน์ทองใบผู้สมัครสส พรรคประชาธิปัตย์เบอร์สองนะครับ
เลือกสสเขตหนึ่งกาเบอร์สองเลือกนายธนพัฒน์ทองใบเป็นสสเขตหนึ่ง
ปัตย์เบอร์ยี่สิบหกนะครับ อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาเข้าคูหากาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง ครับคุณอาครับคุณยายครับฝากเบอร์สองไว้ด้วยนะครับ
น้องบัวลาดย่าของเรานี่เองนะครับ ลูกหลานน้อง
เอาเบอร์สองเลยครับ
น้องบัวลาดย่านี่เองครับ
ครับ ตาเบอร์สองนายธนพัฒน์ทองใบ เบอร์สองนายธนพัฒน์ทองใบ เลือกพรรคประชาธิปัตย์ อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภา เข้าคูหา ตาเบอร์สองเบอร์สอง
แนนเสียงจากพ่อแม่พี่น้องด้วยความ
อย่าลืมนะครับ
อบอุ่นทุกท่านนะครับวันนี้วันที่วันที่
วันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาเข้าคูหา
พฤษภานี้เข้าหากา
เลือกเบอร์สองนะครับเบอร์สอง
เบอร์สองท่าน
เบอร์สองนะครับ
เบอร์สอง
อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภา เข้าคูหา
ปฏิรูปการเมืองนายธนพัต ทองใบกาเบอร์สอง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 เลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งเลือกพรรคประชาธิปัตย์กาเบอร์ยี่สิบหก
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ขออภัย วันนี้ วันนี้ต้องขออภัยการจราจรด้วยนะครับ
สองเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง เทคโนโลยีสยามอดีตที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการด้านการปฏิรูปการเมืองนายธน
ขอบคุณนะครับ
พ่อแม่พี่น้องครับเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เล่นพื้นที่นะครับ จราจรอาจจะติด
ใช้ครีมกันแดดมากนะคะ
เขตหนึ่งโปรดเลือกนายธนพัฒน์ทองใบกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
แล้วแล้วถ้าเกิดหน้าตาอย่างเงี้ยจะเข้าสภาจะยังไงคะสู้เขาได้ไหมคะ อ่า
เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์เป็นสถาบันการเมืองสร้างคนสร้างเมืองสร้างชาติ
ขอให้สิ่งที่ดีตั้งใจพัฒนาบ้านเมืองให้สำเร็จค่ะ
พรรคประชา